Power Buy สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณลูกค้าทุกท่านวันนี้อยู่กับพี่โทนี่แล้วครับนะกับสินค้า Power Buy นั่นเองครับ กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้าและสินค้า ไอ ที ไปกับนักรีวิวสินค้าครับจาก Power Buy นั่นเองนะครับ วันนี้พี่โทนี่ก็มีสินค้านะครับ ดีๆนะฮะสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านยุคใหม่นะครับที่ชอบเทคโนโลยีและความสะดวกสบายนะครับ ลองมาชมกันครับว่าวันนี้มีสินค้าอะไรครับ ครับที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับ คือเครื่องดูดฝุ่นนะครับจากแบรนด์ SAMSUNG นั่นเองครับ กับหุ่นยนต์ดูดฝุ่น Jet Bot ครับ ตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้ทั้งพื้นกระเบื้องครับ พื้นไม้และพื้นหญ้าเทียมครับ ตัวนี้ทำงานด้วยระบบอัตโนมัติครับนะ สะดวกสบายและนะครับปลอดภัยแน่นอนครับ รูปทรงทันสมัยเหมาะกับบ้านของคุณ ทำความสะอาดได้ทั้งพื้นไม้และพื้นกระเบื้องนะครับ ตัวนี้สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายดายด้วยการล้างน้ำและจุ่มลงไปนะครับ นะตัวนี้จะมี Wi-Fi จับเซ็นเซอร์นะครับ ช่วยในการ ดูว่าโซนไหนสามารถเข้าไปได้นะครับทำความสะอาดได้ และโซนไหนปิดกั้นไม่ให้เข้าไปและไม่ต้องทำความสะอาด ที่สำคัญคุณสามารถมอนิเตอร์ได้ทางมือถือนะครับ สะดวกสบาย อุปกรณ์ในกล่องนะครับ มีฟิลเตอร์ให้และแปรงนะครับสำรองให้ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับบอกเลยว่าแข็งแรงและทนทานมาก ตัวนี้ดูดได้ทั้งฝุ่นและขยะนะครับ ได้อย่างสะดวกสบายเลย ที่ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ครับเป็นไงบ้างครับต้องบอกว่าดีเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับนะฮะกับสินค้านวัตกรรมใหม่แบบนี้นะครับ กับแบรนด์ SAMSUNG นั่นเองนะครับนะฮะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสินค้าแบบนี้นะครับ แล้วก็ได้ดูสินค้าไปแล้วนี้ประทับใจนะครับ ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบดูสินค้านะครับ หรือว่าสั่งสินค้าเราได้นะครับ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท powerbuy ดอท co ดอท ที เอช ครับนะต้องบอกว่าเป็นสินค้านะครับที่นำมาให้ลูกค้าได้พบนะครับใหม่ๆหลากหลายเลยนะครับ หรืออยากต้องการสั่งสินค้าก็สามารถสั่งกับเราได้เลยครับกับ Power Buy ทุกสาขาทั่วประเทศครับ ครับ เดี๋ยวไว้นะครับ มีสินค้าดีๆแบบนี้นะครับ ผมจะนำสินค้ามานำเสนอให้กับคุณลูกค้าอีกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ อ่าพบกันคลิปหน้าคลิปถัดไปครับ